ค่ะ สวัสดีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 ทุกคนนะคะสำหรับวันนี้เราจะมาเรียนวิชาวิทยาศาสตร์เรื่องสำรวจเสียงในสิ่งแวดล้อม สำหรับคำว่าสิ่งแวดล้อมนะคะ สิ่งแวดล้อมคือทุกสิ่งทุกอย่างที่อยู่รอบตัวเรานะคะ ไม่ว่าจะมีชีวิต หรือไม่มีชีวิต ก็เรียกว่าสิ่งแวดล้อมนะคะ จะเป็นทุกสิ่งเลยที่อยู่รอบตัวเราบนโลกนี้นะคะ รวมเรียกว่าสิ่งแวดล้อม เรามาดูเสียงในสิ่งแวดล้อมนะคะ ซึ่งใบงานตัวนี้นะคะ คุณครูจะลงให้ใต้โพสต์นะคะ ให้นักเรียนจดลงในสมุดนะคะ เป็นใบงานสำรวจเสียงในสิ่งแวดล้อมนะคะ ซึ่งคุณครูจะมีสถานที่สำรวจนะคะ มีสนามกีฬา โรงอาหาร ห้องเรียน ห้องสมุด ห้องประชุม ริมรั้วนะคะ ซึ่งตอนนี้เป็นสถานการณ์โควิด นักเรียนไม่สามารถมาโรงเรียนได้ คุณครูได้สำรวจให้นักเรียนแล้วนะคะ ขอแค่นักเรียนนะคะทำใบงานแล้วทำเป็นงานเป็นการบ้านมาส่งคุณครูนะคะ ซึ่งสนามกีฬานะคะเป็นเสียงที่1นะคะที่คุณครูสำรวจได้สนามกีฬาก็จะมีเสียงนกหวีด เสียงนักเรียนนะคะ ซึ่งมีความดังนะคะ ประมาณ 55 เดซิเบลนะคะ ต่อมาโรงอาหารนะคะ แม่ครัวและเครื่องดูดฝุ่นดูดควันนะคะ มีเสียง 49 เดซิเบล ห้องเรียนนะคะก็จะมีนักเรียนและครูนะคะ มีเสียง 40 เดซิเบล ห้องสมุดจะได้ยินเสียงพัดลมนะคะ เสียง 30 เดซิเบล ห้องประชุมคือเครื่องเสียงนะคะ เสียง 52 เดซิเบล และริมรั้วถนนนะคะ ก็จะมีรถยนต์รถจักรยานยนต์เสียงดังที่สุดคือ 75 เดซิเบลนะคะ ค่ะสำหรับใบงานนะคะ ให้นักเรียนจดลงในสมุดนะคะ แล้วก็ให้ตอบคำถามนะคะ นกหวีดกับเสียงนักเรียนกี่เดซิเบลคะ เมื่อกี้ 55 ใช่ไหมคะ เสียงแม่ครัวเครื่องดูดฝุ่นเท่าไหร่นักเรียนก็ตอบลงไปเลยนะคะ เสียงนักเรียนกับเสียงครูตอบลงไป เสียงห้องสมุดนะคะ เสียงพัดลมมีความดังเท่าไหร่ ห้องประชุมเครื่องเสียงมีความดังเท่าไหร่ ริมรั้วถนนนะคะ รถยนต์ รถจักรยานยนต์ก็เป็น 75 เดซิเบลใช่ไหมคะ นักเรียนก็ตอบคำถามนะคะ ตอบคำถามเสร็จนะคะ ส่งลงใต้โพสต์นะคะ ในเฟซนะคะใน Facebook นะคะ ค่ะสำหรับการเรียนในวันนี้ก็จบเพียงเท่านี้อย่าลืมส่งงานนะคะ สวัสดีค่ะ